พลพรรคนักปรุง
สุขภาพที่ดีเราเลือกเองได้นะครับนั่นคือเหตุผลที่พลชอบใช้เวลาในครัวในการปรุงอาหารให้ตัวเองและก็คนที่เราห่วงใยนะครับแค่รายละเอียดเพียงเล็กน้อยที่เราให้ความใส่ใจเนี่ยมันสามารถทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้จริงๆนะครับและนอกจากพลนะครับในวันนี้คุณเองก็ยังจะได้สัมผัสกับเมนูจากนักปรุงคุณแม่ลูกอ่อนผู้พร้อมที่จะปรับและเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าได้เวลาแล้วครับเข้าครัวกันเลยครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับแล้วครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยอาหารเช้ากันก่อนดีกว่านะฮะผมจะทำครอกเมอร์ซีเยอร์ครับซึ่งครอกเมอร์ซีเยอร์สูตรนี้เป็นมากกว่าครอกเมอร์ซีเยอร์ครับ การใส่มะกอกเข้าไปนะครับถือเป็นการเพิ่มมิติให้กับตัวแซนด์วิชตัวนี้นะครับซึ่งเราสามารถใส่ได้หลายรูปแบบครับแต่วันนี้ผมจะนำมะกอกมาแปรรูปก่อนให้อยู่ในรูปแบบของมะกอกบดซึ่งเป็นอาหารฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับเขาจะเรียกว่าตัปปนาตครับทั้งมะกอกดำและมะกอกเขียวที่พลใช้เนี่ยวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นมะกอกคุณภาพดีถ้าเผื่อเราดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าแต่ละเม็ดเนี่ยเท่ากันนะฮะตัวมะกอกเขียวนะครับเราก็จะใช้อยู่ประมาณ50กรัมครับมะกอกดำผมใช้อยู่ที่60กรัมนะฮะ กระเทียมกลีบหนึ่งนะครับใส่ลงไปเลย แล้วอันนี้ฮะส่วนประกอบสำคัญมากทีเดียวแอนโชวีนะครับ1ตัว มี caper นะครับ caper ปกติเขาก็จะดองมาในน้ำเกลือบ้างในน้ำส้มสายชูบ้างถ้าเรากลัวเขาเปรี้ยวกลัวเขาเค็มเกินไปก็ล้างน้ำนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีใบโหระพาอิตาเลียนนะครับ 4-5 ใบครับ น้ำมันมะกอก มะนาวเลมอนนะครับปรุงรส เสร็จแล้ว ปิดฝาครับปั่นทุกอย่างให้เข้ากันครับ เราก็ลองชิมรสดูนะฮะ ตะปานาดนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารฝรั่งเศสมาจากทางตอนใต้นะครับแคว้นโพรวองซ์นะครับปกติแล้วเขาถือว่าเป็นเหมือนออเดิร์ฟนะครับเวลารับประทานก็ปาดกับหน้าขนมปังอร่อยครับมาถึงอีกส่วนประกอบสำคัญเลยนะครับก็คือซอสเบชาเมลครับเวลาที่เราตีซอสเนี่ยนะครับความสำคัญคือตัวภาชนะที่เราใช้นะครับหม้อเนี่ยก้นต้องหนานิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาตีซอสในหม้อใบนี้ครับต้องบอกว่าเป็นหม้อที่ใช้ได้กับเตาทุกประเภทที่สำคัญเนี่ยนะฮะด้ามจับของเขาก็เป็นยางไม่ร้อนมือด้วยนะครับวิธีการทำก็ง่ายเหลือเกินครับเราเอาเนยลงไปก่อนนะครับ ตั้งไฟให้เนยละลายก่อนนะครับผม พอเนยของเราละลายดีแล้วนะครับผมก็จะใส่ส่วนประกอบของแป้งสาลีลงไปฮะ ระวังอย่าให้แป้งเปลี่ยนสีนะครับถ้าเกิดแป้งเปลี่ยนสีนี่เดี๋ยวซอสของเราจะสีเข้มตามใส่นมครับผมใส่ลงไปทีละครึ่งก็ได้นะฮะวันนี้นะครับนอกจากพวกเครื่องเทศปรุงรสแล้วนะครับผมจะใส่สมุนไพรลงไปด้วยใบไทม์ครับถ้าเราไม่มีสดใส่เป็นแห้งก็ได้นะฮะ เป็นก้านๆเราลูดลงไปนะครับ กลับมาดูที่ ตัวซอสของเรานะครับ นะฮะความร้อนจะทำให้ข้นขึ้นนะครับพอข้นขึ้นเราก็ใส่นมลงไปเพิ่มครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ พริกไทย แล้วก็ลูกจันทร์ป่นครับลูกจันทร์ป่นก็ไม่ต้องเยอะนะฮะ พอเดือดก็ใช้ได้แล้วครับ ขนมปังครับเป็นส่วนสำคัญวันนี้ผมใช้เป็นขนมปังโฮลวีตสำหรับโฮลวีตชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็นข้าวสาลีที่มันมาทั้งหมดนะครับไม่ผ่านการฟอกขาวนะครับเวลาที่เราทานโฮลวีตนะครับเราจะได้วิตามินเต็มๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กไนอาซินวิตามิน B1 วิตามิน B2 รวมถึงโฟเลตด้วยนะครับซึ่งสำคัญมากกับสุภาพสตรีนะครับเอาละสูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณสักทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะครับเราใช้ขนมปังทั้งหมด8แผ่นครับ ผมใส่แผ่นหนึ่งประมาณสัก2ช้อนโต๊ะแล้วกันเพราะว่าชอบทาน <laughs> ชีสกรูแยร์เป็นชีสที่ทำให้ croque monsieur เป็น croque monsieur นะครับเพราะว่าคนอเมริกันเขาก็มีชีสแซนด์วิชของเขานะครับแต่เขาก็จะใส่เป็นเหมือนอเมริกันชีสแต่กรูแยร์นี่ก็เป็นชีสที่ใช้เยอะในอาหารฝรั่งเศสนะครับ ด้านบนนะครับ ชีสกรูแยร์เพิ่มครับ ตอนนี้เตาอบนะฮะผมตั้งไว้ร้อนสุดเลยครับ260 องศาใช้แต่โปรแกรมย่างไฟบนนะครับไม่จำเป็นต้องตั้งเวลานะครับให้เราสังเกตด้วยสายตาของเราเนี่ยครับถ้าเกิดชีสด้านบนละลายและมีสีที่เราชอบแล้วก็ใช้ได้เลยครับ ว้าว กลิ่นแบบ กลิ่นชีสของเขาจะค่อนข้างยูนิคมากทีเดียวนะครับ ว้าว ก็เป็นแซนด์วิชที่มาในรูปแบบอาหารเช้านะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะนำพาสต้ายอดนิยมมาทำในรูปแบบอาหารเช้าบ้างครับ
พลพรรคนักปรุง พ พลพรรคนักปรุง
หนึ่งในพาสต้ายอดนิยมของคนไทยนะครับก็คือคาโบนาร่าและจะดีแค่ไหนครับถ้าเราสามารถดัดแปลงคาโบนาร่าให้เป็นอาหารเช้าแสนอร่อยได้ครับ คาโบนาร่าแบบอิตาเลียนแท้ๆเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีส่วนประกอบของครีมนะครับความเข้มข้นของเขาเนี่ยจะมาจากไข่ชีสพาร์เมซานนะครับแบบที่พลนำมาแบ่งปันวันนี้เป็นแบบอิตาเลียนครับเวลาที่เราทานอาหารเช้าเนี่ยก็จะมีขนมปังใช่ไหมฮะวันนี้เราก็จะใช้เป็นเกล็ดขนมปังนะครับจะนำมาคั่วกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อยนะครับให้มีสีที่สวยดีครับใส่ลงไปในกระทะนะฮะ เดี๋ยวจะคั่วเอาไว้โรยหน้าพาสต้าของเราเล็กน้อยน้ำมันมะกอกนะครับไม่ต้องเยอะมากครับแปรสลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ นำมาคั่วในกระทะครับ เราคั่วให้สีสวยเล็กน้อยนะครับเราก็นำออกมาพักให้เย็นลงนะครับจะเอาไว้ใช้แต่งหน้าพาสต้าของเราครับกลิ่นอายอีกหนึ่งกลิ่นอายนะครับที่เราจะทำให้มันมีความเป็นอาหารเช้าเพิ่มมากขึ้นวันนี้เนี่ยผมจะใช้ไส้กรอกสดนะครับเป็น ไส้กรอกที่ข้างในเนี่ยเนื้อยังดิบอยู่นะครับเรากรีดตรงตัวไส้ออกมาเลยนะฮะเพราะเราจะใช้แต่เนื้อด้านในนะครับเนี่ยฮะ และเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับอาหารเช้าของเรานะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นเส้นตัวนี้เป็นสปาเกตตี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือว่าเขาเป็นเส้นโฮลวีตครับก็เปรียบเหมือนคนไทยเวลาที่เราทานข้าวแล้วเราทานข้าวซ้อมมือนะครับทานข้าวกล้องนะครับเราก็จะได้คุณค่าที่มากกว่านะครับอย่าลืมที่จะปรุง น้ำต้มเส้นนะครับใส่เกลือลงไปนะครับเยอะๆนะฮะ ผมจะต้มแบบกลางๆแล้วกันนะฮะผมจะใช้เวลาอยู่ที่7นาทีแล้วกันครับ คาโบนาร่าวันนี้เราจะทำเป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่มีครีมคาโบนาร่าเนี่ยส่วนประกอบหลักๆของเขาเลยครับไข่แล้วก็เป็นไข่ดิบด้วยนะฮะชีสเนี่ยวันนี้ผมใช้เป็นพาร์เมซานแต่จริงๆแล้วคนอิตาเลียนเขาไม่มีพาร์เมซานนะครับเขาจะเป็นชีสอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าพาร์เมจิอาโน่นะครับแต่ก็มีรสชาติที่คล้ายกันแล้วก็หาง่ายกว่านะครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่โดดเด่นเลยในคาโบนาร่าเนื่องจากว่ารสเขาจะเป็นไข่ๆหน่อยนะฮะเราจะใส่พริกไทยดำและใส่เยอะมากครับประมาณ1ช้อนชานะครับใส่ลงไปเลยฮะ ชีสครับผมใส่เยอะมากเช่นกันนะฮะใส่ประมาณ100 กรัมนะครับก็ขูดลงไปเกือบหมดก้อนเลยเหลือนิดนึงเอาไว้ แต่งหน้านะครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากันครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาข้นเกินเนี่ยเราสามารถใส่น้ำต้มเส้นลงไปได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ พักไว้ก่อนครับตอนนี้เส้นของผมผ่านไปครึ่งทางละ ความร้อนเตามาเลยครับใส่น้ำมันลงไปเพิ่มครับไส้กรอกสด กินสดเหมือนไส้กรอกที่เราคุ้นเคยไม่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วส่วนตัวพลจะเป็นคนที่ถ้าจะทานไส้กรอกนะครับทานไส้กรอกสดดีกว่าอย่าไปทานไส้กรอกที่เป็น process คุณค่าเขาจะเยอะกว่านะครับ ใส่น้ำไปนิดนึงนะฮะ น่าทานแล้วอะครับ นะฮะเส้นของผมนะครับได้แล้วครับ เราตักเส้นออกมานะครับ จริงๆแล้วส่วนตัวพลนะครับถ้าเกิดเป็นเส้นธรรมดาเนี่ยจะชอบทานแบบ al dente แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเส้นโฮลวีตเนี่ยนะครับจะชอบทานแบบให้มันสุกนิดหนึ่ง โอเคสิ่งที่เราจะทำนะครับผมปิดไฟฮะ คลุกเคล้าเส้น กับไส้กรอกนะครับ เสร็จแล้ว ใส่ซอสที่ทำเนี่ยครับลงไปฮะ อันนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่าคาโบนาร่าครับคลุกนะครับความร้อนของเส้นเนี่ยครับจะทำให้ตัวไข่เนี่ยสุกขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ อ้วนแต่อร่อยครับ พาสเล่ครับผม เกล็ดขนมปัง พาร์มาซานชีสอีกครั้งหนึ่งครับผม อาหารเช้าของพลหน้าตาดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ในช่วง Time to Choose กับปิงนะคะ ปิงก็เอาเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะ ซึ่งก็คือ Apple Crisps นั่นเอง แต่วันนี้ค่ะมาในเวอร์ชันของปิงซึ่งเป็นเวอร์ชันสุขภาพแน่นอนค่ะ So today I'm going to be making apple crisps, even though it's going to be healthy, but it's going to taste just as good. Let's get started. โดยส่วนประกอบวันนี้นะคะ ก็แบ่งเป็น 2 ส่วนหลักด้วยกันค่ะ ซึ่งก็คือตัว Apple Filling นะคะแล้วก็ตัว Crisps ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาวอร์มเตาอบกันที่ 175 องศาก่อนเลยค่ะ แอปเปิลเขียวเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นอะไรที่คนที่กำลัง diet เนี่ยต้องหาทานใช่ไหมคะ มีส่วนผสมของน้ำตาลน้อยกว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวหน้า crisp เนี่ยปิงใช้ข้าวโอ๊ตในการทำค่ะ แล้วปกติเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้เนยเยอะค่ะ แต่วันนี้ปิงจะลดปริมาณของเนยลงมาอีกค่ะ The ingredients are green apple, honey, cornstarch powder, lemon juice, cinnamon, and allspice. ในวันนี้นะคะส่วนผสมอันนึงปิงใช้ในการทำ filling นะคะก็คือเครื่องเทศที่ชื่อว่า allspice นั่นเองค่ะ โดย allspice เนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นส่วนผสมของ spice หลายๆอันมารวมกันแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะ allspice เนี่ยรูปร่างหน้าตาเหมือน cinnamon เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นคล้ายๆ อบเชย แล้วก็มีกานพลูนิดนึง แต่ว่าใช้ทำขนมแล้วก็ทำอาหารได้เหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มทำส่วนผสมของ filling กันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะหั่นแอปเปิลค่ะ โดยแอปเปิลนะคะ เราก็จะหั่นเป็นเต๋าค่ะ หรือภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า dice นั่นเองนะคะ แต่ว่าพยายามอย่าให้มันใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันใหญ่จนเกินไปเนี่ยมันจะใช้เวลานานในการทำให้สุกนะคะ ก็ชิ้น ประมาณแค่นี้ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำผึ้งตามลงไปเลยค่ะ ใส่ cornstarch powder หรือแป้งข้าวโพดนะคะ มะนาวค่ะ มะนาวเหลืองนะคะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ allspice นะคะ ใส่1/4ช้อนชาค่ะ ส่วน cinnamon นะคะ เราจะใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วทำการคลุกได้เลยค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ มันจะมีกลิ่นที่แบบกลิ่นเลมอนบวกกับกลิ่นของ cinnamon allspice รวมกัน แล้วแอปเปิลอีกมันก็จะแบบยิ่งหอม ถ้ายิ่งเข้าเตาอบนะคะ หอมทั้งบ้านเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนผสมของ filling ค่ะ เราก็จะพักเอาไว้ก่อน แล้วเสร็จแล้วจะมาเริ่มกันที่ส่วนผสมของ crisps กันเลยค่ะ ส่วนประกอบนั้นมีอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ The ingredients are old-fashioned rolled oats, ground almonds, chopped pecan, brown sugar, sea salt, and melted butter. ก็ส่วนแรกเลยนะคะก็คือข้าวโอ๊ตค่ะ อัลมอนด์ป่นนะคะ ตาลทรายแดงค่ะ ส่วนพีแคนนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นเล็กๆ แล้วค่อยใส่เข้าไปนะคะ คนที่ไม่ชอบทานพีแคนหรือว่าหายากนะคะ สามารถใส่ถั่วอื่นเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือนิดนึงค่ะ Apple Crisp เนี่ยจะใช้เนยค่อนข้างเยอะ แต่ในการทำ crisp อันนี้นะคะ ปิงใช้แค่ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งถ้านับกับสูตรปกติแล้วนับว่าน้อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเข้าด้วยกันเลยค่ะ แค่นี้จริงๆค่ะ เสร็จแล้ว Now to the fun part, we're going to put everything together and assemble this apple crisp. So we're going to start by putting the apple filling in the bottom and then spread the crumble on top. We're going to do it evenly on top. And that's it. We're going to put this in the oven for about 45 to 50 minutes. อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Apple Crisp ของเราหลังจาก 45 นาทีที่อยู่ในเตาอบนะคะ เราออกมาพักให้มันเย็นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าออกมาเป็นยังไง อันนี้นะคะส่วนตัวนะคะปิงจะชอบทานกับกรีกโยเกิร์ตค่ะ ถ้าใครอยากทานกับไอศครีมวานิลาก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวานนะคะ ก็สามารถเอามาดัดแปลงให้เป็นสูตรที่ healthy ขึ้นได้ค่ะ
พลพรรคนักปรุง พล พรรคนักปรุง
รสชาติของช็อกโกแลตเข้มๆนะครับกับ peanut butter เนี่ย มันเข้ากันครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าคุกกี้สูตรนี้เนี่ยนะครับเข้มข้นด้วยรสชาติของช็อกโกแลตจริงๆเพราะว่าเราจะใส่ช็อกโกแลตเข้าไปถึง3รูปแบบด้วยกันนะครับ1ก็คือตัวนี้เลยครับเป็นผงโกโก้ชนิดสีเข้มนะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าทำได้ทั้งมัฟฟินคัพเค้กหรือว่าจะเอามาชงเครื่องดื่มก็อร่อยครับนอกจากนั้นนะฮะวันนี้ผมก็ยังจะใส่ตัวนี้ด้วยตัวนี้เขาจะเรียกว่า dark chocolate couverture couverture ก็จะต่างจากตัว compound นะครับเพราะว่าตัว compound เนี่ยไขมันของเขาจะเป็นไขมันพืชแต่ตัว couverture ตัวนี้ไขมันของเขาจะเป็นไขมันที่มาจากเมล็ดโกโก้หรือที่เราเรียกว่า cocoa butter นะครับนอกจากนั้นก็จะมีใส่ chocolate chip ตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันวิธีการทำก็แสนง่ายครับข้อดีของตัวนี้ที่พลชอบนะครับก็คือว่าเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ไม่เยอะเนี่ยฮะ เราก็ซื้อเป็นซองเล็กๆนะครับเราใช้ทั้งหมด40 กรัมนะครับไม่ใส่หมดครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนยลงไปนะครับแล้วก็เอาไป ละลายครับ เราจะทำแบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้ใส่ส่วนประกอบของน้ำตาลลงไปก่อนครับ พอใส่น้ำตาลลงไปมันก็ทำให้ทุกอย่างอุณหภูมิลดลงนะครับ คนให้ cool down นิดหนึ่งนะครับ พอมัน cool down แล้ว ใส่ไข่ครับ คนอย่างรวดเร็วครับ เสร็จแล้วนะครับผมผงฟูด้วยผงฟูใส่ลงไปรวมกับแป้งครับเพราะว่าถ้าเกิดผงฟูมันเจอความร้อนเนี่ยมันทำงานเลยนะฮะใส่ทุกอย่างลงไปเลยครับ แป้งผงฟู ผงโกโก้ครับคนครับผม ต้องบอกว่าช็อกโกแลต dough ของเราเรียบร้อยละใส่ chocolate chip ลงไปนะครับเป็นการเพิ่ม texture คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอาคุกกี้ลงบนถาดนะครับวันนี้ผมใช้สกู๊ปที่เล็กมากถ้าคุณผู้ชมไม่มีนะครับก็ใช้เป็นช้อนชาได้นะครับเราสกู๊ปเสร็จเราลงบนถาดครับ ได้ถาดหนึ่งเต็มๆเลยนะครับเราใช้เวลาในการอบไม่นานเลยครับอุณหภูมิ170องศาอบ12นาทีครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวไส้กันนะครับ peanut butter เราจะใช้แบบที่เป็น smooth นะครับ creamy แล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปครับ ปรุงรสนิดหนึ่งนะครับ กลิ่นวานิลาประมาณครึ่งช้อนชาพอแล้วฮะส่วนประกอบเนี่ยเราดูแค่ว่าให้มันไม่ไหลนะครับเวลาที่เราไปใส่เป็นตัวไส้ถ้าเผื่อเราใส่น้ำตาลไอซิ่งแล้วมันแห้งเกินไปนะครับ แล้วเราทำงานยากเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่าเราใส่นมสดลงไปเพิ่มครับผม ก็สักประมาณช้อนชาครับ อย่าเพิ่งใส่ทีหนึ่งพรวดนะครับเหลวเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ไส้ของเราเวลาที่ไปใส่เนี่ยมันแบนนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เวลาจับถาดต้องระวังนะครับอย่าเอามือของเราเนี่ยไปกดหน้าคุกกี้นะครับก่อนที่เราจะใส่ไส้นะครับเราต้องพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนจะพักบนถาดก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครใจร้อนเนี่ยอยากให้เย็นเร็วผมแนะนำครับเอามา ไว้บนตะแกรง นะครับ เราก็ใส่ไส้ลงไปครับใส่เยอะๆนะครับ แล้วก็ประกบครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ด้านในของผมก็เป็นรสพีนัทบัตเตอร์นะครับถ้าเผื่อใครอยากจะปรับเปลี่ยนเพิ่มลูกเล่นจะใส่เป็นแยมด้วยก็ไม่ว่ากันนะครับ